ฉีดยางให้เงางามเหมือนใหม่อยู่เสมอครับ กันน้ำครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนี่ครับ ยางเงาเงากันน้ำดีเยี่ยมครับ นี่ครับ ออกขาวๆ เป็นสีดิน เราฉีดทับเข้าไปเลยครับ โดยไม่ต้องใช้ผ้าเช็ด นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ แต่ละเส้นเงาเงาเหมือนใหม่ นี่ครับ ดูแลสภาพยางครับ บางทีไปที่ร้านก็ ถือว่าแพงพอสมควรครับ บางครั้งเราสามารถทำเองได้ที่บ้าน โดยที่ประหยัดงบนะครับ ในการล้างรถแล้วก็เคลือบยางไปในตัว นี่ครับ เงาเงาเหมือนใหม่ นี่ขาวๆนี่ครับบริเวณที่เป็นพลาสติกขาวๆนี่ครับฉีดได้หมดครับนี่ ทับเข้าไป นี่ นี่ครับ สีเงาเงาเหมือนใหม่ครับนี่ ไม่ต้องใช้ผ้าเช็ด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สเปรย์เคลือบเงายางรถยนต์ และก็พลาสติกต่างๆ ใช้ดีบอกต่อเลยครับ ฉีดเข้าไปครับ นี่ เยี่ยมเลยครับผม